อีกหนึ่งนะครับผมเทคนิคนะครับในการหาสาวนะครับแค่คุณเปลี่ยนการถ่ายรูปครับคอมเมนต์ก็ถล่มทลายได้นะครับอีกหนึ่ง trick ละกันนะครับในการหาสาวนะครับเดี๋ยวเนี้ยบอกเลยนะครับว่าช่างภาพถ่ายโปรไฟล์ครับน่าจะหางานกันแบบยากขึ้นนะครับบอกเลยว่าแบบ เอ ไอ เข้ามาแทนที่ละนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูละกันนะครับรูปเนี้ยนะครับจากคนที่แต่งตัวแบบบ้านๆนะครับผมเชื่อว่าถ้าลงภาพแบบเนี้ยในโปรไฟล์สาวกดข้ามแน่นอนนะครับแต่หลังจากที่พิมพ์คำสั่งเข้าไปปั๊บเนี่ย เอ ไอ gen ให้ปั๊บ กลายเป็นแบบนี้เลย นะครับและคุณลองคิดดูนะว่าถ้านะถ้าคุณสร้างแอคมาใหม่ครับแล้วคุณสร้างโปรไฟล์ของคุณอารมณ์อะไรแบบแนวๆเนี้ยนะครับผมเชื่อเลยว่าเอ๊ะนะครับหนึ่งในหัวของผู้หญิงเนี่ยคนนี้มันคือใครวะนะครับอันเนี้ยผมบอกก่อนเลยนะว่ามันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ดูออกนะครับเพราะเคยเห็นรูปแนวๆนี้มาบ้างอยู่แล้วนะครับ เพราะคำสั่งพวกนี้มันก็มีในเว็บเนอะแต่ผมบอกเลยว่าให้สัก สองสาม คนในสิบคนละกันนะครับผมแบบมากสุดๆเลยนะที่รู้ว่าเฮ้ยแม่งเป็น เอ ไอ ว่ะแต่ถามว่าแคร์ไหมก็ช่างหัวมันนะครับก็กูไม่มีเวลาไปถ่ายรูปอะนะครับแต่ก็ก็คำสั่งรูปออกมาเออมันก็ชุดแบบเนี้ยก็ taste กูก็ยังโอเคอะตังในกระเป๋ากูก็มีอะนะครับจะไปแคร์ทำไมนะครับกับไอ้คนที่แบบเออดูเราออกแค่แบบ สองสาม คนนั้นถูกป่ะนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบไอ้คนที่ดูออกเฮ้ยมันจะสเปคเรานะครับเอาเวลาไปโฟกัสกับคนที่เขามาสนใจเราอะครับดีกว่าที่ว่าเขาแบบดูไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันแสดงนะครับถึงแบบ taste ของคุณได้ในระดับหนึ่งนะครับสมมุตินะถึงเวลาถ้าสาวคนนั้นมาชอบคุณอะเออแล้วแบบเฮ้ยแม่งน่ารักว่ะตรงสเปคชิบหายเลยคนเนี้ยนะครับแบบเฮ้ยคุณชอบเขาจริงๆอ่ะการที่คุณจะแต่งตัวให้แบบเหมือนแบบใน เอ ไอ ที่มัน gen มาให้อะครับแบบที่เขามากดชอบอ่ะผมถามว่ามันจะยากมันจะไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับถูกป่ะนะครับเบ้าหน้าในรูปก็หน้าคุณนะครับแค่ชุดฉากแสงที่ เอ ไอ มันทำขึ้นให้นะครับจบถูกป่ะนะครับหาสาวอะสำคัญแค่นี้นะครับแค่ทำยังไงจะได้คุยนะครับและหลังจากที่ได้คุยอ่ะก็ค่อยว่ากันอีก step นะครับ step อ่า step แรกก็คือเขายอมนะครับคุยถ้ายอมคุยยอมตอบนะครับที่เหลือผมว่าไม่ยากนะครับเนี่ยเทคนิคเนี่ยผมบอกเลยนะทำได้ไม่ยากนะครับไม่เปลืองตังค์แต่ที่ต้องเสียตังค์เนี่ยถ้าคุณไปเจอสาวนะครับได้นัดแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับผมซื้อตัวนี้ชุบ นะฮะ เอ็น ดี ยู นะครับอาหารเสริมจากญี่ปุ่นนะครับผมพกไว้ด้วยนะครับกินก่อนไปเจอสาวเนี่ยแล้วคุณจะไม่พลาดแน่นอนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอยากรู้เทคนิคง่ายๆนะครับผมในคลิปต่อๆไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมกลุ่ม Openchat กับ Official เขาก็เข้าตามลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมได้เลย